สวัสดีค่ะคุณติ๊กนะคะ วันนี้จะมาสอน ทำ VDO ด้วย iMovie นะคะ ตัวนี้นะคะที่คุณติ๊กทำเนี่ยเป็นมือถือนะคะ ด้วยใช้ iPhone XR ในการทำนะคะ มันมีอยู่กับเครื่องอยู่แล้วนะคะ บางคนไม่เคยใช้เลยนะคะ ก็เลยบอกว่าเอ้ยขอให้สอนหน่อยได้ค่ะไม่ยากนะคะ ไม่ต้องไปโหลดโปรแกรมเสียตังค์เลยนะคะ ท่านก็พอเปิดเข้ามาแล้วท่านจะเจอโปรเจกต์เป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้นะคะ แล้วก็บวกโปรเจกต์นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย นะ กดบวกไปได้เลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเลือกที่คำว่าภาพยนตร์นะคะ ในที่นี้เนี่ยมันมีภาพยนตร์กับตัวอย่าง ให้ท่านเลือกภาพยนตร์ไปก่อนนะคะ ท่านจะสร้างงานได้เป็นอิสระ มากกว่านะคะ เมื่อเลือกภาพยนตร์แล้วเนี่ยนะคะ ท่านก็เลือก นะคะ สิ่งที่ท่านต้องการเอามาใส่นะคะครูติ๊กเลือกรูปก่อนเพื่อให้รูปเนี่ยเป็นปก จากนั้นนะคะครูติ๊กก็เลือกอย่างอื่นอีก อาจจะเป็น นะคะคลิปวิดีโอ ที่อยู่ในเครื่องเรา นะคะ อันนี้ย้ำว่าเป็นมือถือทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เลือกคลิปโทษทีนะคะ เลือกคลิปนี้ก่อน แล้วคลิปนี้ คลิปนี้ครูติ๊กไปอัดมาจาก TikTok นะคะ ไหนๆก็มี TikTok แล้วก็เลยใช้มันทุกวันเลยนะคะ แล้วก็กดที่คำว่าสร้างภาพยนตร์นะคะ คือมันก็จะเรียงภาพยนตร์ตามที่เรากดคลิปให้ นะคะ วิธีการที่เราจะเลื่อน ไปเลื่อนมาเนี่ยก็คือเหมือนรูดโทรศัพท์มือถือเลย นะคะ จากนั้น นะคะ จากนั้นท่านก็ไม่ต้องทำอะไรมากเลย นะ ท่านเห็นไหมคะว่ามันสามารถยืดได้เหมือนโปรแกรมอื่นๆเลย นะคะ เห็นไหมคะ นี่ยืดความยาวความสั้นได้เหมือนกับโปรแกรม Vegas ที่เวลาเราจะดูตำแหน่งได้ นะคะ เหมือนกันเลยเนี่ย อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก่อนอื่นนะเราก็มากด ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มเสียงนะคะ เวลาเปิดมาแล้วเนี่ย โปรแกรมเนี้ยไอ้วิดีโอเนี้ยยังไม่มีเสียงเลยใช่ไหมคะ ตืดๆๆหน้าปกแรกยังไม่มีเสียงเลย เห็นไหมคะ มันจะมามีเสียงตรงนี้ ที่เป็นวิดีโอที่ครูติ๊กโหลดมาจาก TikTok เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากให้ไอ้เฟรมแรกของครูติ๊กเนี่ยมีเสียงก็กดเครื่องหมายบวก นะคะตืด แล้วก็เลือกเสียง แล้วก็เลือกเอฟเฟกต์เสียงก็ได้ หรือเสียงประกอบก็ได้ อุ้ยมีกบด้วย หรืออาจจะแบบ ไก่ขันไหมแกะไหม อ้าว ช้าไปนิดนึง คือพอดีไม่ได้โหลดไว้ เอากิ่งโรงเรียนดีกว่ากดบวก กิ่งโรงเรียนมาแล้ว นะคะเหลืออีกนิดนึงอยากใส่เพลงอื่น ได้ไหมได้ค่ะ นี่เลื่อนมาให้ตรง เอานิ้วของเราเนี่ยเลื่อนมาเหมือนเราปัดหน้าจอมือถืออะค่ะถ้ามันไม่ถนัดเราก็ขยายก็ได้ขยายยืด ขยายเอานิ้วจีบ นะคะเอานิ้วจีบ นะแล้วเราก็เลื่อนมาปุ๊บ เป็นมือถืออาจจะไม่ถนัดนิดนึงท่านเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะตรงนี้มันพอดีกันเลยปุ๊บครูติ๊กกดบวกอีก นะคะแล้วครูติ๊กเลือกกลับ จากเสียงตรงนี้ไปเป็นเสียงประกอบ เพลงประกอบ คือด้านล่างเนี่ยมันจะมีคำว่าตลกอยู่เอ้ยโทษทีขี้เล่นครูติ๊กจะเลือกเสียงขี้เล่น เอาเพลงไหนดี เพลงนี้ก็แล้วกัน เราสามารถเลือกที่มันอะ แล้วก็หดได้ แป๊บหนึ่งนะ เอาเป็นว่าถ้ามัน เราทำไม่ถนัดเนี่ยกดคลิกที่เพลงใช่ไหมมันจะมีคำว่าเบื้องหน้ากับเบื้องหลัง กดคลิกตรงเนี้ย มันจะกลายเป็นเบื้องหน้า นะคะแต่ถ้ากดคลิกอีกทีนึง นะคะมันจะกลายเป็นพื้นหลังพื้นหลังก็คือกรณีที่มันมีเสียงอยู่แล้วอะ มันจะเล่นเสียงกิ่งโรงเรียนก่อนแล้วค่อยเล่นเสียงไอ้สีเขียวหรือเสียงเพลงเมื่อกี้ดูนะ
Давай, давай, оп. DJ.
อ่ะพี่ครับพี่ครับห้อง
เนี่ยก็ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ หรือ ถ้าไม่ไว้ใจก็ตัดมันก็ได้ นะคะพอดีเมื่อกี้ไม่ค่อยได้ยินเสียงด้วยไม่รู้ว่า มันถูกต้องหรือเปล่า นะคะเราสามารถตัดเสียงจากตรงนี้ได้คือคลิกที่มันอะคลิกที่เสียงกดคลิกแล้วกด ตัด แบ่ง นะคะแล้วเอาอันแรกเนี่ยออก ลบอันแรกออกก็ได้อ้าว ได้ยินเสียงแล้วแต่มันต้องฟังใกล้ๆ
Давай, давай, оп.
จากนั้นนะคะนะเมื่อเราลองเล่นแล้ว เรายืดหดก่อนแป๊บนึงนะคะจะเห็นมันมีหน้าต่างพับตรงนี้ นะคะหน้าต่างพับตรงนี้นะท่านแค่คลิกปุ๊บท่านจะเจอมันจะมีชุดรูปแบบของมันนะคะหรือแล้วมันก็จะมีแบบจางซ้อนมีแบบกวาดนะคะแบบนี้คืออะไรเราลองดูนะถ้าเกิดเราใส่ชุดรูปแบบปุ๊บลองกดเล่นดูนะ กดเล่นนะ กด play นะ
Давай, давай, оп.
นี่ เอาใหม่นะ ถ้าเปลี่ยนเป็นแบบจางซ้อน ดูนะ เห็น ไหมมันจะซ้อนกันแบบเนี้ย
Давай, давай, оп.
เหมือนกับเราใส่เอฟเฟกต์ข้างๆอ่ะใส่ทานพวก transition อ่ะ คือกดเลื่อนอย่างเงี้ยค่ะ กดตืดกดชุดรูปแบบ เราก็ทำให้มันครบทุกอัน กดอีกค่ะ กวาด จริงๆเราเอานิ้วบีบจับบีบ มันจะเห็นแบบใกล้ๆกัน เราได้ไม่ต้องเลื่อนไกลอะค่ะ มันจะไวกว่ากันเยอะเลย ให้เพลงไม่สุด กดเลื่อนแบบนี้ มีอะไรที่ใส่ได้อีก อยากใส่เสียงตัวเองก็กดบวก เห็นไหมคะ แล้วย้อนกลับตรงนี้ ย้อนกลับ มันจะมีแบบว่าให้เราใส่เสียงพากย์ทับได้ด้วย เช่น แล้วเราก็กดเครื่องหมาย คำว่าเนี่ยค่ะ กดคำว่าอัด ตึ๊ด สวัสดีรอแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะ ติ๊กเองค่ะ กดหยุดอย่างเงี้ย นะคะ เราก็สามารถตรวจทานได้ สวัสดีค่ะ ติ๊กเองค่ะ เห็นไหม เอาไหม ถ้าเอาก็กดยอมรับ เดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะ ติ๊กเองค่ะ เนี่ยก็คือเสียงที่เราเล่นตอน
Давай, давай, оп.
นี่
DJ.
กดหยุด ที่มันมีอันนี้อีกด้านล่าง นะคะ ด้านล่าง เครื่องหมายฟันเฟือง เป็นรูปฟันเฟือง กดคลิกไปทีนึง ท่านเห็นฟันเฟืองเนาะ มันจะมีรูปแบบอีก นะคะ ไอ้รูปแบบเนี้ยมันก็จะเป็นไปตามมัน เช่น ถ้ารูปแบบนีออน ให้ดูก่อนว่านีออนเป็นยังไงนะ แล้วก็มีขี้เล่นอีก ขี้เล่นเมื่อเช้าคุณติ๊กเล่นไปละ แล้วก็มีข่าวอีก ลองข่าวบ้างดีกว่า นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณติ๊กใช้ฉากข่าวเนี่ย นะคะ เดี๋ยวคุณติ๊กเลือกนำเข้านำออกเป็นฉากมืดแล้วกัน มันจะมีรูปอะให้เราเลือกเอฟเฟกต์สีอีก ในที่นี้คุณติ๊กเลือกเป็นสีตะวันตกนะ แล้วก็กดคำว่าเสร็จสิ้น ปึ๊บ เรามาเห็นไหม หน้าตาคุณติ๊กตรงนี้จะเปลี่ยนไปนะ เดี๋ยวลองมาดูแบบมีฉากบ้างดีกว่า สวัสดีค่ะ ติ๊กเองค่ะ เห็นไหม สีด้านหน้าจะถูกเปลี่ยนสีไปหมดเลย แล้วก็เขาก็จะเลื่อน
Давай, давай, оп.
เป็นเอฟเฟกต์
DJ.
เนี่ยเห็นไหมพอมันเปลี่ยนฉากมันก็จะเป็นตัวไอ้แบบข่าวเมื่อกี้อ่ะ
อ่ะพี่ครับพี่ครับห้องน้ำไปทางไหนครับไปทางนี้ทางนี้หรือทางนี้ครับ
เลื่อนเปิดเทอมอยากเรียนแล้ว
เนี่ยเห็นไหมแต่ละอันเนี่ย มันก็จะเป็นรูปแบบฉาก นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใส่ข้อความได้ไหมได้นะคะ ตัวนี้ แป๊บนึงนะคะ กดเสร็จสิ้นตรงนี้ก่อน โทษทีนะคะ ถ้าเกิดใครเผลอไปกดแบบนี้นะคะ แล้วมันออกมาตรงนี้ก็กดแก้ไขอีกครั้งหนึ่งนะคะ กดบวก แล้วเราอยากได้ในเรื่องของ กล้องก็ทำได้ ช่วงเวลาก็ทำได้ ช่วงเวลาก็เป็นภาพที่เราถ่าย มีหรือไฟด้านนอกก็ได้ เสียงภาคทับ เมื่อกี้ครูติ๊กก็ทำไปแล้วเนาะ ทีนี้เดี๋ยวครูติ๊กแป๊บนึงนะคะ ครูติ๊กจะใส่ข้อความนะ ก็กดคลิกที่ตัวมันเนี่ยแหละนะคะ ใส่ข้อความตรงนี้ได้ไหม ได้ กดนี่ค่ะตัว T ตื้อใส่ข้อความแบบไหนอ่ะ เห็นไหม ใส่หัวเรื่องที่นี่ แล้วเราก็พิมพ์นะคะ แล้วเราก็พิมพ์ในช่องเนี้ยค่ะ ในช่องนี้นะคะ มองเห็นเนาะ มาเล่นนะคะ TikTok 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 กันเถอะนี่แบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นหัวข้อค่ะ กดตึ๊ด เห็นไหม มันก็จะมีแบบมาตรฐานมา อ่ะ เรามาลองดูนะ กด play เดี๋ยวก่อน
Давай, давай, оп. DJ.
เห็นไหม
อ่ะพี่ครับพี่
ตัวนี้อยากจะใส่อะไรอีกอะ อยากจะใส่ข้อความก็ได้นะ ใส่แบบไหนล่ะ เช่น ใส่เป็นหัวข้อข่าวอีกเหมือนเดิม ครูติ๊กเองนะคะ เช่น ครูติ๊กนะคะ เองนะคะ มาสอนเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆ ใช้ iMovie IMOVIE มาสอนเพื่อนๆใช้ iMovie ก็หน้านี้ก็เสร็จแล้ว มาอันนี้เนี่ยต่ออีก อยากจะใส่แบบเดิมอีกนะคะ พอดีอันนี้มันมีหัว มันมองข้อความชัดไงคะ ก็เลยเลือกใช้อันนี้ ก็บอกว่าเป็นไงคะ ลองใช้แล้ว ไม่ยากนะคะ ฟรีด้วยแหละ ลองใช้แล้วไม่ยากนะคะ ฟรีด้วยแหละนะ ไม่เข้าใจตรงไหนถามได้นะคะ ไม่เข้าใจตรงไหน ถามได้นะคะ เสร็จ จริงๆมันมีอีกหลายอันอะ <laughs> ขี้เกียจต่อละนะคะ ท่านแค่คลิกที่บริเวณรูปอะแล้วท่านก็เลือกข้อความได้เลยนะคะ ส่วนปิดเนี่ยมันก็ควรมีใช่ไหมคะ เราก็คลิกเลือก ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ
บ๊ายบายใช่ไหม
แบบนี้นะคะ กดเสร็จค่ะ นะคะ ยังมีอย่างอื่นอีก ท่านอยากจะใส่อีกก็ได้แล้วแต่นะคะ แก้ไขอีก สมมุติว่าติ๊กอยากจะใส่ภาพเพิ่มไป แล้วก็เลือกรูปภาพ นะคะ แล้วครูติ๊กก็เลือก ทั้งหมดนะคะ แล้วครูติ๊กก็เลือกแมวตัวนี้ นะคะแมว
น้องแมวตัวนี้
นี่ตัวนี้ ตัวนี้ นี่ป้าติ๊กเลือกตัวนี้ นี่ ติดตามครูติ๊กได้ที่ TikTok นี้นะคะแต่ว่าขี้เกียจใส่ข้อความใช่ไหมคะครูติ๊กก็ทำไม กดทำไมอะไรกดอะไรคะ กดบวก ท่านดูนะคะ แต่ว่าขี้เกียจใส่ข้อความนะ กดบวก นะคะ โทษที ย้อนกลับไปที่รูปภาพ ย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่ง ถามว่าทำไมต้องย้อนกลับ เพราะเมื่อกี้เราเข้ามาใช้งานตรงนั้น เราก็เลยต้องย้อนกลับนะคะ แล้วเราก็เลือกคำว่า เสียงพากย์ทับ เราจะพร้อมที่จะอัดไหม ถ้าพร้อมเราก็เริ่มอัด บอกว่า ครูติ๊กไปก่อนนะคะ อย่าพึ่ง <laughs> ไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ ถ้าเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ครูติ๊กด้วยนะคะ แล้วก็กดหยุดนะคะ ยอมรับไหมหรือว่าตรวจทาน ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมติ๊กยกเลิกไปก่อนนะคะ
อ่า อันนี้คือ
เพราะว่าเดี๋ยวจะกดภาคใหม่นะคะ เพราะว่าหลานชาย <laughs> ว่าแล้วก็พูดซะดังเลยภาคทำไม ครูติ๊กเลือกอ่ะ ขอบคุณ <laughs> เผลอทุกที ขอบคุณที่รับชมนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กดยอมรับไปเลยดีกว่า เดี๋ยวหลานชายจะมากวนอีก กดยอมรับค่ะ นะคะ เรามาดูซิว่า ตั้งแต่แรกเลยเป็นไงบ้าง สวัสดีค่ะ ติ๊กเองค่ะ สมมุติว่าเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะกดเสร็จสิ้นนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะใช้ปุ่มนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ปุ่มนี้ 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 play view ดูใช่ไหมคะนี่นี่นี่ view ดูแบบนี้เลย
สวัสดีค่ะติ๊กเองค่ะ
นะ ถัดไป เดี๋ยวขอเสร็จสิ้นก่อนนะคะ เราไม่ view ดูละ ปุ่มนี้ลบโปรเจกต์เนาะ แต่เราจะใช้ปุ่มนี้นะคะ ในการที่จะส่งไปให้ใครคะ ส่งไปทาง LINE อัพ ส่งไปทาง Messenger เก็บไว้ที่ไดรฟ์ส่ง โอ้โห แชร์ไปที่อื่นได้มากมายเลยนะคะ ในที่นี้เนี่ยครูติ๊กจะลองอัพไปบน YouTube ได้ไหมคะ ได้ค่ะ นี่แบบนี้เลย แล้วเราก็เลือกอัพนะคะ ซึ่งปกติครูติ๊กจะอัพผ่าน YouTube ด้วยตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นวิดีโอที่ครูติ๊กเล่น TikTok นะคะ แต่ในที่นี้เนี่ยครูติ๊กจะ เก็บไว้ในเครื่องนะคะครูติ๊กก็กดทำไมคะ บันทึก VDO ก็ได้ นะคะหรือเราจะส่งออกโปรเจกต์ไปไหนก็ได้แล้วแต่เรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสงสัยตรงไหนเนี่ยก็ถามครูติ๊กได้ นะคะก็ เอาเป็นว่านะคะ อัพขึ้น YouTube ไปเลยก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะแบบนี้ค่ะแล้วก็เลือกตั้งชื่อภาพยนตร์เช่นTikTok 3 สมมุตินะคะ TikTok 3 TikTok 3สมมุตินะคะประเภทการบันเทิงแท็กไม่บังคับอะไรเงี้ยสาธารณะนะคะแล้วก็กด done แล้วก็กดแชร์แบบนี้ค่ะมันก็จะอัพให้เรา มันก็จะส่งออกภาพยนตร์ให้กับเรา หรือถ้าอีกอันนึงก็คือเราก็จะกดเก็บไว้ในเครื่องก็ได้เห็นไหมคะว่าการทำตัวนี้นอกจากฟรีแล้วเนี่ย อาจจะแบบว่าไม่หรูหราแต่มันเป็นโปรแกรมที่มันฟรีอะนะคะแล้วมันก็สามารถที่จะใส่ได้หลาย layer เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถือว่ามันเป็นโปรแกรมที่คุณภาพดีมากๆนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีก็ใช้ได้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ กำลังอัปโหลดไป YouTube ละ งั้นครูติ๊กขอจบคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้ารอเนี่ยน่าจะนานนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูติ๊กนะคะสวัสดีค่ะ